นี่นะครับนี่พามาดูที่ สมศักดิ์ฟาร์มนะครับผมดูวัวนะครับผม สำหรับคนที่ มองหาวัวนะครับผมวัวไปเลี้ยงวัวขุนนะวัวพันธุ์พ่อพันธุ์เลี้ยง
เพื่อคนข้างหลังต้องสบายยังมีแรงก็ต้องสู้กันไปบางอาจมีท้อไม่เป็นไรอย่าพึ่งท้อใจชีวิตยังมีพรุ่งนี้ไม่เคยเจอสนเพราะฉันไม่เคยเจอแค่แลยังคงตามฝันไอ้คนที่ด่าฉันไม่แลแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงปลายฝันมึงอย่าพึ่งท้อใจเชื่อว่าต้องมีสักวัน
จะเป็น สาย ฟาร์ม ที่จระเข้เผือกที่ด่านคำเตี้ยนะครับผมเดี๋ยว เดือนหน้าก็ต้องจะมีไลฟ์สดแล้วนะครับ
มีเรื่องเล่าจากเด็กชายที่ตามฝันในสายตาของเขามันก็มีแต่ความหวังจาก
เรามีทุกไซส์นะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ที่นี่เลยนะครับ สมศักดิ์ฟาร์มนะครับผมที่ด่านคำเตี้ยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับฟาร์มยักษ์ใหญ่นะครับของเมืองกาญนะครับผม มีทุกสายพันธุ์นะครับผม แต่มีฟาร์มอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรคนเลี้ยงที่เลี้ยงครับนี่งัวที่จับมาเพื่อคุณนะครับเพื่อปล่อยให้กับพี่น้องที่จะซื้อไปเลี้ยงนะครับหรือว่าไปคุมต่อทำอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้นะครับเริ่มในเดือนหน้าครับในประมาณกลางเดือนนี้นะครับสมศักดิ์ฟาร์มมีตัวผู้ตัวเมียเลือดร้อยเลือดผสมนะครับผม ใส่ของใส่ของใส่รุ่นใส่ขุน เราบริการส่งมาถึงที่เลยครับแต่บอกให้ดูตัวนะครับผมว่าส่งถึงที่ลูกไหมใช้มันหรือเปล่านะครับแต่ดูฟาร์มได้นะครับมีแพลตฟอร์มตัวต่อให้นะครับผมที่ใหญ่ก็คือตั้งก็คือเจ๊น้อยนะที่คุณนะครับ
ไม่เคยเจอสนเพราะฉันไม่เคยเจอแค่แลยังคงตามฝันไอ้คนที่ด่าฉันไม่แลแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงปลายฝันมึงอย่าเพิ่งท้อใจเชื่อว่าต้องมีสักวัน เกิดมาชีวิตเดียวมึงก็ต้องใช้ซะฝันให้ไกลมันจะไปให้ถึงเอาให้มันสุดปลายฟ้า
ยังไงครับเอาจะไป สวัสดีครับผมวันนี้มาพามาดูนี่ครับผม ที่ฟาร์มวัวสมศักดิ์นะครับผมที่จระเข้เผือกนะครับเนี่ย ดูเล่ดู ตัว นะครับมีเล่ม่อนบอแล้วมีหมดนะ สมศักดิ์ฟาร์มนะครับ ชอบก็จะแปะเบอร์ไว้ให้โทรมาได้เลยนะครับนี่ ครับ